รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สตูลหรือสตูลจีโอพาร์คได้รับการประกาศเป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโก เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญและโดดเด่นทางธรณีวิทยา ธรรมชาติวิทยาและวัฒนธรรม กินพื้นที่ครอบคลุม 4 อำเภอของจังหวัดสตูลได้แก่ อำเภอทุ่งหว้า มะนัง ละงู และอำเภอเมืองสตูล สตูลจีโอพาร์คมีลักษณะเป็นเทือกเขาหินปูน มีเกาะน้อยใหญ่ และชายหาดที่สวยงาม มีบันทึกหลักฐานของโลกใต้ทะเลเมื่อ 500 ล้านปีก่อนที่อุดมไปด้วยสิ่งมีชีวิตยุคเก่า กระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีก่อให้เกิดวัฒนธรรมประเพณีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะพื้นที่ อุทยานธรณีสตูล เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นตัวอย่างด้านการบริหารจัดการที่ดีโดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการอนุรักษ์ส่งเสริมอาชีพ ด้านการท่องเที่ยว การพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นในพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนในการพัฒนาของชุมชนและยังมีหลักสูตรท้องถิ่นที่เรียกว่าหลักสูตรอุทยานธรณีสตูล ที่จะให้ความรู้แก่นักเรียนให้เกิดจิตสำนึกในการร่วมอนุรักษ์เผยแพร่และพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน ซึ่งวันนี้เราได้มาอยู่ที่โรงเรียนทุ่งหว้าวรวิทย์ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16
โดยเราจะมาดูว่าโรงเรียนได้มีการบูรณาการกลุ่มสาระต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้หลักสูตร อุทยานธรณีสตูลกันอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการก็เล็งเห็นว่าการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน หรือนักเรียนนักศึกษาทุกเพศทุกวัยในเรื่องอุทยานธรณีโลกเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วน และต่อไปในวันข้างหน้าก็จะต้องสร้างความยั่งยืนต่อเนื่องให้กับเรื่องนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการและกรมทรัพยากรธรณีก็มีความร่วมมือกัน จะสร้างสถานที่ให้ความรู้กลุ่มเป้าหมายของกระทรวงศึกษาที่จะสร้างความรู้เรื่องอุทยานธรณีโลกก็คือกลุ่มเยาวชน และพี่น้องประชาชน ทั้งในและนอกโรงเรียน เราจะประสานกับเครือข่ายในทุกตำบลหมู่บ้าน สร้างความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ ผมคิดว่านอกจากความรู้แล้ว เราสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับฟอสซิลเกี่ยวเนื่องกับชีววิทยาต่างๆ ที่เป็นของโบราณเนี่ยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เช่นเสื้อผ้าเป็นของที่ระลึก สิ่งเหล่านี้จะเกื้อหนุนความยั่งยืนต่อไปในวันข้างหน้า
ค่ะผอ.คะโรงเรียนอุทยานธรณีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ในเรื่องของอุทยานธรณีเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนั้นเราทำที่ตอบโจทย์ได้ 3 มิติ มิติแรกนั้นจะเป็นมิติทางวิชาการที่โรงเรียนจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน เนื่องจากเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีตัวอย่างฟอสซิลต่างๆ มากมาย แล้วก็ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน นั่นก็คือในเรื่องของการจัดทำหลักสูตรลงไปสู่นักเรียน ผ่านกระบวนการรับรู้ของนักเรียนเป็นรายวิชาในแต่ละระดับซึ่งเป็นหลักสูตรบูรณาการยกตัวอย่างเช่น ภาษาไทยก็รู้รักสวยอูเป ก็คือในเรื่องของเล่าเรื่องประวัติศาสตร์สวยอูเปซึ่งเป็นเมืองท่ามาก่อน สังคมก็เปิดประตูสู่ทุ่งว่า การงานอาชีพตรงนี้ก็ปลูกไร่ไร้ดิน ส่วนของวิทยาศาสตร์ก็เรียนรู้ในเรื่องของหิน เรื่องฟอสซิลที่มีอยู่ในอำเภอทุ่งว่านะครับ ศิลปะที่เราบูรณาการลงไปก็คือในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้สึก เด็กก็จะวาดรูปเป็นของที่ระลึกบ้างนะครับเขาก็มีรายได้ขึ้นมานะครับ เมื่อเด็กได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วนะครับ สิ่งที่เด็กจะได้ก็คือในเรื่องของการช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่เขามีอยู่ เมื่อเขารู้จักสิ่งเหล่านี้แล้วเห็นสิ่งเหล่านี้มีคุณค่านะครับเขาก็จะช่วยกันอนุรักษ์ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติทางภูเขา แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องความปลอดขยะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะดูแลต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในแต่ละอำเภอ นะครับในจังหวัดสตูล
หลักสูตรอุทยานธรณีให้อะไรกับหนูบ้างคะ
ค่ะ ตอนแรกหนูก็ไม่ได้รู้เรื่องอุทยานธรณีเลย พอมีกรมทรัพย์เข้ามาเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับอุทยานธรณีในส่วนต่างๆค่ะ หนูก็ได้มีความรู้เกี่ยวกับอุทยานธรณี ความรู้เนี่ยมันทำให้หนูรู้สึกว่าจังหวัดของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าภาคภูมิใจ มีสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ ใช้เวลานับล้านล้านปีอะค่ะทำให้หนูภาคภูมิใจและก็อยากที่จะรักษาและก็หวงแหนอุทยานธรณีสตูลเนี่ยให้มีต่อไปในอนาคตค่ะ